สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้าสไตล์ Everyday Look กันนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะทา Moisturizer ก่อนนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะของคิว มันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้านะคะ อันนี้นะคะเราก็ทาตัว Moisturizer เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทาลิปมันกันไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะลงตัวนี้เลยค่ะ เป็น Face Base นะคะของ Bobbi Brown ค่ะ อันนี้ก็ลง Face Base เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเซ็ตตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันนะคะ รองพื้นนะคะที่เราจะใช้นะคะก็จะเป็นชูอุมระค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรโกนะคะ เราจะทาแค่บางๆนะคะ จะได้ feel แบบธรรมชาติ เราจะใช้แปรงของ Bobbi Brown นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมลงคอกันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลงคอนซีลเลอร์กันค่ะ อันนี้นะคะจะใช้ของ Chanel ค่ะ เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นสีเบจ ก็จะปิดรอยแดงใต้ตาต่างๆนะคะ แล้วก็จะใช้มือนะคะ เกลี่ยเลย แล้วนะคะเราก็จะใช้แปรงอันเดิมนะคะที่ลงรองพื้นค่ะมาแถบแถบใต้ตานะคะที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปให้สีมันเข้ากัน เสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาลงแก้มกันค่ะแก้มนะคะเราจะใช้ของ Canmake ค่ะเป็นครีมชีคนะคะจะเป็นเนื้อครีม เราก็จะใช้นิ้วแทบๆไปเลยนะคะ อันนี้จะทาบริเวณหน้าแก้ม เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาทาตากันค่ะตานะคะที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นของ Dior นะคะจะเป็น Dior Backstage ค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์สามนะคะสีที่ใช้นะคะก็จะเป็น Shimmer Orange นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาใต้ตาด้วยสีเดิมเลยค่ะ อันนี้นะคะก็ทาตาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะเราก็จะลงลิปกันค่ะลิปตัวนี้นะคะเป็นของ Romance ค่ะเป็นลิปติ้นนะคะเราจะลงเป็นเบสก่อนนะคะอันนี้จะเป็นเบอร์สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ แล้วเราก็จะใช้มือเกลี่ยนะคะ ต่อไปนะคะลิปที่ลงต่อจาก Romance เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นของ Chanel ค่ะอันนี้จะเป็นรุ่น Rouge Coco Boom นะคะเป็นสีหนึ่งสามสอง เราจะทาแค่นิดเดียวแล้วเราจะมาเกลี่ยเอานะคะเพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ เสร็จแล้วนะคะต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะอิงก็จะลงเป็นตัวแป้งฝุ่นของ Chanel นะคะ เสร็จแล้วนะคะกับการแต่งหน้าสไตล์ Everyday Look ของอิงนะคะยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ